เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม Line Ranger นะฮะ คลิปนี้ก็จะมาเผยสูตรลับอะไรเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการไต่ลีก PVP อะไรประมาณนี้ ส่วนใหญ่ที่เราเล่นลีก PVP ไปก็เพื่อจะได้เก็บ ruby จากรายสัปดาห์ นี่ เอาไปสุ่มพวกเกียร์พวก Ranger ใหม่ใช่ไหม PVP มันจะรีทุกๆวันเสาร์ตอน4ทุ่ม มันก็จะได้ประมาณวันอาทิตย์ตอนตี 5ของอีกสัปดาห์หนึ่งเลย แล้วก็ไอ้พวกลีก PVP เนี่ยผมก็ขอ แบ่งเป็น2อย่างก็คือเกมตั้งรับแล้วก็เกมเล่นเอง ส่วนใหญ่เกมเล่นเองอันนี้เขาจะใส่เป็นตัวสาย damage skill แรงๆไปเลย หรือไม่ก็จะเป็นสายคีแรงๆไปเลยแบบยิง ปอแป๊ะปอแป๊ะตายหมดทีม <laughs> หรือไม่ก็จะเป็นสายป่วนที่ทำให้ฝั่งนู้นเล่นยากขึ้น ก็พวกสาย damage skill นี่ก็เป็นพวกที่ ไหวแบบว่าออก skill แป๊บเดียวฝั่งนู้นตายหมด เช่นแชมเปญฉีด หรือ เจ้าตัว ทามามะ ยิงลำแสงอะไรประมาณนี้ ส่วนสายคีก็จะ เป็นสาย ที่เน้นการโจมตีปกติของ Ranger เป็นหลัก แล้วมันก็จะมีตัว combo อยู่เช่น เจ้า นี่เลย เจ้ามูล หมอดู เพราะว่ามันมีนี่ ไง buff ความแรงคี แล้วก็เจ้าบอสจระเข้ เพราะว่ามันมี buff เป็นตีพื้นที่ แล้วก็ส่วนของเกมตั้งรับก็ ส่วนใหญ่จะเน้น combo เป็น combo หลักๆก็มี combo ตัดแร่ combo เพิ่ม cooldown Ranger ฝั่งนู้น แล้วก็ combo ต้าน item combo จะเรียกว่ายังไงดีอะ <laughs> คือมันเป็นการที่ทำให้จรวดฝั่งเราชาร์จได้ช้าลง อะไรประมาณนี้ <laughs> แล้วก็ต่อมาด้วยเรื่องเกียร์ ส่วนใหญ่เกียร์ใน PVP เราจะ ใส่ให้มีค่าพวกหลบหลีกหลบ skill เอาไว้บ้าง เพราะว่าสมมุติว่าเรามีเลือดอยู่ประมาณ 20 ล้านเลย แต่เราไม่มีค่าหลบ skill เลย ก็คือเขายิง skill มาเท่าไหร่ ก็จะโดนเราเต็มๆ แต่ว่าถ้าเรามีพวกค่าหลบหลีก เราใส่เกียร์หลบหลีกมา เลือดเราอาจจะเหลือสักประมาณ 16 ล้านอะไรประมาณนี้ แต่เรามีค่าหลบหลีกมาไง ถึงเขาจะยิง skill มาแรงเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเราหลบได้ก็เท่ากับเราไม่เสียเลือด อะไรประมาณนี้ ส่วนใหญ่เกียร์ของ PVP ก็ อันนี้ผมจะพูดไปแต่ทีละสายเลยนะ ส่วนใหญ่สายพลังก็จะใส่เป็นเพิ่มเลือดลดแร่เพิ่มเลือด หรือเพิ่มเลือดลดแร่ออก skill หรือเพิ่มเลือดลดแร่หลบ skill หรือตีแรงลดแร่เพิ่มเลือด อะไรประมาณนี้ก็เลือกเอาตามความถนัดเลย ส่วนของสายว่องไวตัวทำ damage ก็จะเป็นตีแรงลดแร่ออก skill หรือตีแรงตีแรงลดแร่ หรือตีแรงลดแร่หลบหลีก หรือตีแรงลดแร่ตีแรง แล้วก็ส่วนของสายไหวพริบตัว buff เป็นตัวเชิง support อะไรประมาณนี้ ก็จะเป็นเพิ่มเลือดลดแร่ออก skill หรือเพิ่มเลือดหลบ skill ออก skill แล้วก็ส่วนของ stat พิเศษอ่ะอันนี้แถมให้ ก็คือเกียร์ของ stat พิเศษก็จะไม่เหมือนเกียร์ใน PVP นะ ก็ใน PVP เราจะมีใส่ค่าหลบ skill ต้าน skill อะไรพวกนี้มาใช่ปะแต่ว่าใน stat พิเศษเนี่ย เราจะใส่เป็นเกียร์สายถึกก็ถึกไปเลย ตีแรงก็ตีแรงไปเลย เพราะว่าจะเอาไว้เจาะป้อม แล้วก็จะเอาไว้ปิด damage ฝั่งนู้นให้ไวๆแล้วก็อันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ ไอ event buff ตรงเนี้ย นี่ไอพวก buff ประจำวันอ่ะก็สามารถเลือกทำกันได้ เช่น วันจันทร์ก็จะตีบวกเกียร์ 1.5 เท่า วันอังคารก็จะมี EXP คูณ 2 ก็เหมาะสำหรับพวกที่ปั๊มเวลไวๆ วันพุธก็จะมีเหรียญคูณ 2สำหรับพวกที่ปั๊มเหรียญไวๆ วันพฤหัสจะมีค่าสมบัติ 2 เท่า ก็จะเอาไว้สำหรับพวกที่เก็บสมบัติใน stat หลักยังไม่ครบ แล้วก็วันศุกร์ก็ตีบวก Ranger 2 เท่าก็เอาไว้ปั้น max ได้นะวันนี้ ส่วนวันเสาร์กับอาทิตย์ก็รวมทุกอย่าง ซึ่ง very good สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับ